สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Toyota Hilux Revo นะฮะ สองจุดสี่ ตัว G นะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ สิบหก แน่นอนอยู่แล้วนะฮะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่าแปลกจากเดิมไปก็คือในส่วนของตัวด้านหน้านะครับตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับขาวของ Revo เนี่ยผมชอบมากนะครับเพราะว่าอะไรมันจะเป็นขาว super white นะครับให้ความสว่างนะครับมันจะไม่ขาวแบบขาวมนขาวทึบนะครับอันนี้คือขาวแบบขาวสว่างเลยนะครับในส่วนตัวด้านหน้านี่ตรงนี้แตกต่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวหน้าแรกเนี่ยหรือว่าเป็นตัวหน้า เอ หนึ่ง เนี่ยมันจะเป็นตัวกระจังหน้าที่เป็นแบบโครเมียมนะครับแต่ว่านี้นี่เราเปลี่ยนหน้าใหม่เลยนะฮะก็คือยกชุดของหน้า Rocco มาใส่ให้นะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับส่วนตัวโคมไฟหน้าตรงนี้ก็ยังเป็นหลอดฮาโลเจนเดิมๆโรงงานอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ถือว่าหล่อแล้วนะครับถ้าเกิดเรามองว่าของแต่งรีโวพื้นฐานเนี่ยคืออะไรบ้างแม็กสี่ล้อแน่นอนนะครับจัดทรงตัวรถนะครับยังก็อย่างสุดท้ายในเรื่องของตัวกระจังหน้านะครับถ้าเกิดมันเป็นบล็อกเดียวกันและถ้าเกิดเราใส่หน้า Rocco มันเท่กว่าแล้วทำไมเราถึงไม่เลือกแบบนี้ล่ะอ่านี่ถือว่าเป็นตัวเลือกให้คุณลูกค้าหนึ่งอย่างนะครับที่สำคัญเป็น สองจุดสี่ ตัว G นั่นคือตัวท็อปของ Smart Cab นั่นเองนะครับน่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวต่อมาเราดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อนะครับ สอง จี ดี นะฮะเป็นตัว สองจุดสี่ นะครับ สอง จี ดี ขีด เอส ที วี นะครับก็คือจะเป็นตัวเกียร์ manual ห้า speed นะครับก็คือเป็นตัวเครื่องบล็อก จี ดี เครื่องตัวแรกเลยนะครับในส่วนตัวเครื่องสวยนะครับไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะคานหน้านะครับแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆนี่คือเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับตัวนงตัวนงตัวนงตัวน็อตอะไรแบบนี้เดิมๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฉนวนกันความร้อนใต้ฝาโปรงนะครับที่สำคัญที่สุดก็ในส่วนของตัวที่เป็นแผ่นเพจหรือว่าสติ๊กเกอร์มอกนะครับตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าได้เอาไปเช็คศูนย์ได้นะครับเรารับประกันเลยรถสวยนะฮะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับครับเรารับประกันเลยว่าคุณลูกค้าได้สินค้าที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดจากทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับอันนี้คือในส่วนของด้านหน้านะครับต่อไปเนี่ยเราไปดูในส่วนด้านข้างกันต่อดีกว่าครับเราดูในส่วนด้านข้างกันต่อนะครับในส่วนด้านข้างนี้ก็เป็นสีขาวนะฮะสวยจรดถึงด้านท้ายกระบะนะครับเป็นตัว Smart Cab แน่นอนอยู่แล้วนะฮะเอาใจคนงบน้อยนะครับแต่อยากได้รถกระบะใช้งานสักคันหนึ่งนะครับตัว cab นี่ไม่น่าเกลียดแน่นอนนะครับในส่วนตัวล้อเนี่ยนี่เป็นล้อแม็กอลอยเดิมๆโรงงานนะครับแล้วก็ส่วนตัวยางนี่จะเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าดูคลิปนี้แคปคลิปนี้มานะครับล้อมุงล้อแม็กสี่ล้อเลือกลายได้นะครับสิบแปดจะเอาลายอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับแต่โดยเบื้องต้นเนี่ยเราใส่แบบนี้ก่อนเพราะว่าอะไรเราได้คุณลูกค้ามาเลือกลายที่ร้านได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ที อี สามเจ็ด อาร์ พี เอฟ วัน ซี ยี่สิบแปด หรือว่า อาร์ อี สามสิบ นะครับพวกลายพิมพ์นิยมอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเราดูและลายนี้เนี่ยมันเหมาะสมกับรถที่เราจะมาออกกับทางร้านสามารถ request เข้ามาได้นะครับในส่วนตัวไฟเลี้ยวนะฮะก็จะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับมีการตัดด้วยตัวโครเมียมนะฮะโลโก้ Hilux นะครับตัวมือเปิดก็เป็นแบบโครเมียมนะครับอุปกรณ์ตกแต่งเล็กน้อยๆนะฮะมาในตัว G แบบนี้นะครับข้างนอกเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปเน้นในส่วนของออปชั่นภายในอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนล้อหลังนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวยงตัวยางหรือว่าล้อกระทะอันนี้ก็ถือเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเรามีตัวเลือกคุณลูกค้าแบบนี้ดีกว่าพูดกันแบบง่ายๆเลยบางทีเนี่ยเราอาจจะซื้อล้อแม็กมือสองมาใช่ไหมครับหรือว่าซื้อรถล้อแม็กต่อจากเพื่อนนะครับหรือว่ามีล้อแม็กจากรถคันเก่าอยู่แล้วอยากจะเอามาใส่คันนี้ตรงนั้นก็ได้นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ต้องเอาล้อแม็กราคาก็มีส่วนของส่วนลดอะไรอย่างนี้กันไปนะครับแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าจะเอาล้อแม็กล่ะอันนี้อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยเราแนะนำนะฮะตัวรถสวยนะครับออปชั่นเยอะนะครับแล้วก็เป็นตัวท็อปจัดเต็มนะฮะด้านหน้านี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับถ้าว่าของแต่งพื้นฐานเนี่ยเรามีคุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านท้ายกันต่อครับ เรามาดูในส่วนด้านท้ายกันต่อนะครับในส่วนตัวฝาท้ายนี่ก็เป็นเดิมๆโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะฮะส่วนของตัวโลโก้นะครับทุกอย่างอยู่ครบนะครับแล้วก็ตัวมือเปิดฝาท้ายนะฮะเป็นแบบโครเมียมนะครับไฟเบรกตรงที่สามนะครับแล้วก็ส่วนของตัวโคมไฟท้ายเนี่ยไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับใช้งานได้ตามปกติแต่เดี๋ยวก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยมีคำถามเข้ามามากมายนะครับไม่เว้นแต่ว่าคุณลูกค้าที่ออกรถกับทางร้านไปแล้วนะครับตรงนี้นี่ยังสนใจกันอยู่และก็สงสัยนะครับในส่วนของตัวโฉมนี้เนี่ยเราเรียกง่ายเลยว่าเป็นตัว เอ วัน นะครับเรียกแบบนี้ดีกว่านะครับทำเหมือนรถสไตล์เมืองนอกนะฮะที่พอเวลาหิมะตกอะไรแบบนี้นะครับจะมีไฟตัดหมอกด้านหลังนะฮะเผื่อให้รถคันหลังเนี่ยเขาจะได้เห็นนะครับบางทีเนี่ยอากาศมันทึบหรือว่าฝนมันตกหนักอะไรประมาณนี้นะครับโดยเบื้องต้นนะครับก็จะเป็นไฟตัดหมอกอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปีใหม่ๆกว่านี้หน่อยเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะไม่มีแล้วนะครับก็จะเป็นตัวโคมไฟท้ายธรรมดาธรรมดาเลยนะครับแล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวกันชนท้ายนะครับตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าชอบแต่งซิ่งหน่อยไม่ต้องเอาก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไปถอดเองที่บ้านก็ได้หรือว่าจะให้ทางร้านเราถอดให้ก็ได้นะครับนี่คือในส่วนของตัวนอกด้านรถนะครับสวยใหม่สดนะฮะน่าใช้น่าขับนะครับแล้วก็ราคาถูกนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนภายในกันต่อดีกว่าครับ เรามาดูในส่วนภายในกันต่อนะครับในส่วนภายในเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่ามันเป็นตัว G นะครับก็จะมีการตกแต่งด้วยพลาสติกสีบรอนซ์เงินนะครับในตัวของคอนโซลหน้านะครับหรือว่าฝาครอบแอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของ แอร์แบ็กนะฮะถุงหรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับมีมาให้ครบทุกจุดนะครับ ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะฮะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะฮะแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ ยู เอส บี นะครับอุปกรณ์ฟังพื้นฐานเล่นเรดิโออะไรเงี้ยถือว่ามาให้ครบนะฮะถ้าเกิดถามว่า ตอบโจทย์ในการใช้งานไหมแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าต้องการแอปพลิเคชันนะฮะหรือว่าเป็นพวกแบบจอ touch screen อะไรแบบนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นจอ Android ได้นะครับราคาไม่กี่บาทนะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag นะครับถัดลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยผมถือว่าชอบมากนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับแสดงตัวอุณหภูมินะฮะความแรงแอร์อะไรต่างๆแบบนี้นะฮะเพิ่มหรือว่าลดนะครับทีละ ศูนย์จุดห้า องศานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับฝั่งซ้ายนี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับควบคุมเกี่ยวกับการเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่มกดรับกดวางนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านทางขวานะครับก็จะเป็นควบคุมเกี่ยวกับตัวจอ i m i d นะครับแล้วก็เรือนไมล์แบบเรืองแสงนะครับมีจอ เอ็ม ไอ ดี นะฮะแสดงผลการแจ้งเตือนอะไรต่างๆแบบนี้นะครับมีมาเฉพาะให้ตัว G เท่านั้นนะครับสวยมากนะครับนั่นคือตัวท็อปสุดนะครับอีกอย่างหนึ่งก็จะมีลำโพง tweeter คู่หน้านะครับหรือว่าลำโพงหูช้างนั่นเองนะครับไฟหน้าสามารถปรับได้ ห้า ระดับนะฮะกระจกปรับไฟฟ้า central lock นะครับกุญแจรีโมทครบ สอง ดอกนะครับแล้วก็ในส่วนตัวเกียร์เนี่ยคันนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบหก นะครับเป็น สอง จี ดี แต่ว่าเป็นตัว ห้า speed อยู่นะครับเป็นตัว ห้า speed อยู่นะครับก็ได้มีการตกแต่งด้วยตัวโครเมียมนะครับแล้วก็กรอบตัวฝาเกียร์ตรงนี้นะฮะตรงฐานเกียร์ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพลาสติกสีบรอนซ์เงินนะครับเล็กๆน้อยๆเขาพยายามเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่า จะให้อารมณ์ในการขับขี่ให้เหมือนแบบรถตัวท็อปหน่อยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นคือในส่วนของ Eco Mode นะครับแล้วก็ Power Mode นะครับตรงนี้เราก็สามารถประหยัดน้ำมันได้นะครับหรือว่าต้องการอัตราเร่งเยอะนิดนึงนะครับก็เป็น Power Mode ก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องของตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำเดิมๆโรงงานนะครับถ้าเกิดใครต้องการเน้นแต่งซิ่งหน่อยนะฮะเปลี่ยนเป็นเบาะบายนะครับก๊อปเกรด A นะครับตามกำลังทรัพย์ของเราก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็สวยไปอีกแบบหนึ่งตัวรถสีขาวภายในดำเบาะบายแดงจบนะฮะเฟี้ยวมากนะครับแล้วก็ส่วนในเบาะแคปตอนหลังนะครับก็จะเป็นเบาะหนังธรรมดาเดิมๆโรงงานเลยนะครับตัวรถภายในนี่เราล้างทำความสะอาดคลีนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับคือง่ายๆเลยคุณลูกค้าออกรถปุ๊บพร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับที่เหลือต้องการตรงไหนเพิ่มเติมไงเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันหน้าร้านได้นะครับที่สำคัญสำหรับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ สองจุดสี่ ตัวท็อปนะฮะคุณลูกค้าอย่าลืมนะครับเราดูตัวรถภายนอกไปแล้วภายในกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอ่านไปสรุปหน้ารถให้ดูอีกทีครับไปโอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วถูกใจอยากได้รถกระบะใช้งานสักคันหนึ่งรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาพูดกันเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Hilux Revo นะฮะ สองจุดสี่ ตัว G นะครับเป็นตัว Smart Cab ตัวเตี้ยรถปี สองพันสิบหก นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่านย้ำอีกรอบนึงฮะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้รถกระบะแคปใช้งานสักคันหนึ่งอุปกรณ์ของแต่งพร้อมแบบนี้พร้อมออปชั่นที่มาครบครันนะครับไม่น่าใช้ไม่ได้แล้วนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวอันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวอันจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆสำหรับคุณลูกค้าดูกันอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ในไลฟ์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ